ไม่ทำมันลูกมันทำมันเบา
ตลอดทั้งเดือนนี้พลังแผ่นดิน เอ อี ซี ยังคงให้ความสำคัญกับภายในประเทศไทยเป็นหลักก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นว่าเส้นทาง อา สาม อา เก้า ที่ถนนที่จะเชื่อมผ่านจากภาคของพม่าก็ดีไปถึงลาวถึงเวียดนาม หรือจากไทยขึ้นไปที่มณฑลยูนานนั้น สภาพตอนนี้เป็นอย่างไร ทีมข่าวของเรานั้นได้ลงไปในพื้นที่และดูความคืบหน้าของสามช่วงสำคัญให้ท่านผู้ชมเห็นกันเลยนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะพาทุกคนไปก็คือพื้นที่ตรงบริเวณที่เป็นจังหวัดเชียงรายกันนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าในแผนที่ขณะนี้มีสามประเทศคือไทย ลาว แล้วก็จีน เริ่มต้นจากจุดสำคัญก็คือที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับเส้นทางที่จะพาท่านผู้ชมไปนั้นโอ้โหทีมข่าวของเรานั้นนำเครื่องไปที่เชียงรายแล้วก็นั่งรถต่อไปที่เชียงของเส้นทางตรงนี้เป็นถนนนะครับยังถือว่าดีอยู่ในสภาพการใช้งานได้อย่างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอถึง
ๆลูบมันเบาๆครับรักมันนะรักมันลูบมันเบาๆยังทำยังไงครับลูบมันยังไง ลูบมันยังไงเอ เอ
ไอ
จุดนี้ต้องนั่งเรือข้ามฝั่งแม่น้ำโขงไปครับจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้คือรอการสร้างสะพานมิตรภาพไทยและก็ลาวแห่งที่สี่ถ้าเสร็จ
เจ้า จีตา หก